กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครมีความเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขจบจนปัจจุบันเป็นเวลากว่า200ปีแล้วด้วยพระบาร,รมีและพระปรีชาสามารถแห่งสมเด็จพระบูรพมหากรัตรยาธิราชในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านเพื่อความรุ่งเรืองไพ่บูรณ์เป็นปึกแผ่นมั่นคงของชาติบ้านเมืองเริ่มตั้งแต่รัชก,กาลที่หนึ่งทรงฟืนฟูขนบธรรมเนียมประเพณีเปิณนับปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โปรดให้สังขยาณาพระไตรปิฎกและส่งให้ชำระกฎหมายตราสามดวงเพื่อใช้เป็นหลักการปกครองบ้านเมืองรัชกาลที่สองส่งพระปรีชาสามารถด้านงานศิลปวัฒนธรรมส่งพระราชนิพนธ์วรรณกรรมและส่งสร้างผลงานศิลปกรรมจำนวนมากรัฐบาลจึงได้กำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพ24กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันศิลปินแห่งชาติและองค์การยูเนสโกได้ประกาศพระเกียรติคุณให้ส่งเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาวรรณกรรม ต่อมาในรัชกาลที่สทรงพระปรีชาในการพานิตย์และการค้าขายกับต่างประเทศมีพระราชทรัพย์จํานวนมากเก็บรักษาไว้ในพระคลังข้างที่เรียกว่าเงินถุงแดงและโปรดให้นำํำศพวิชาการต่างๆรวมทั้งตํำราแพทย์แผนไทยมาจากึกที่วัดโพองค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนจากึกวัดโพให้เป็นมรดกความทรงจําแห่งโลกรัชกาลที่4 ส่งรับอารยธรรมตะวันตกมาปรับปรุงขนบธรรมเนียมให้ประเทศมีอารยะเพื่อรักษาอธิปไตยของบ้านเมืองและด้วยพระอัจฉริยภาพในการคำนวณสุริยุปราคาอย่างแม่นยำทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยรัชกาลที่ 5. ทรงปฏิรูปประเทศครั้งยิ่งใหญ่ด้วยการประกาศเลิกทาสพระองค์เสด็จประพาสยุโรปสารสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกและทรงนำความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยะมหาราชรัชกาลที่6ทรงส่งเสริมการศึกษาของชาติโปรดให้สร้างโรงเรียนและมหาวิทยาลัยทรงก่อตั้งเมืองดุสิตธานีเป็นเมืองการทดลองการปกครองระบอบประชาธิปไตยทรงจัดตั้งกองเสือป่าและทรงทหารไปเข้าร่วมรบกับฝ่ายพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นผลให้ไทยได้แก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมต่างๆทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า รัชกาลที่7ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบบประชาธิปไตยพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยโปรดให้สร้างโรงมหรสพหลวงแห่งแรกของประเทศไทยสาราเฉลิมกรุงรัชกาลที่8ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการสร้างความสามัคคีในบ้านเมืองทรงสร้างโรงเรียนวังไกลกลงังวลและโปรดให้สร้างมหาวิทยายลัยแพทยศาสตร์หลายแห่งเพื่อผลิตแพทย์ช่วยเหลือประชาชนเพิ่มขึ้นรัชกาลที่9 ทรงพัฒนาประเทศในทุกๆด้านโปรดให้มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า5,000โครงการเพื่อให้รัชฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีพระราชทานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนเป็นศาสตร์พระราชาที่นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประชาชนและประเทศชาติรัชกาลปัจจุบันรัชกาลที่10ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการบำบัดทุกบํารุงสุขให้ประชาชน มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและประเทศชาติเจริญก้าวหน้ามั่นคงตามพระบรมราชปณิธานของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ดังที่ทรงมีพระประมบร,รมราชองค์การว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอนาราษฎรตลอดไป